สวัสดีค่ะ คีเฟอร์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้นะคะ อยากจะเปิดใจ ลองใช้คีเฟอร์นะคะ เริ่มต้นจะใช้อะไรบ้างดีนะคะ ก็เริ่มต้นเลยเนี่ยจะแนะนำเป็นตัวชุดดีท็อกซ์นะคะ พื้นฐาน 3 ชิ้นเนาะ บางคนบอกว่าไม่มีเวลานวดเลย แต่ว่าอยากผิวดีนะคะ ก็แนะนำว่า ชุดดีท็อกซ์ของเราเนี่ยนะคะ มีตัวเช็ดนะคะ ตัวขัด 2 ตัวเนาะ แล้วก็ตัวล้างอีก 1 ตัว เป็น 4 ตัว จริงๆแล้ว 4 ตัว ก็คือ ตัวน้ำนมเนี่ยค่ะ ที่ดีท็อกซ์เนี่ย ถ้าเราไม่มีเวลานวดเนี่ย เราสามารถพอกนะคะ แล้วก็ไปล้างออกได้นะ ทิ้งไว้ 5-10 นาทีนะคะ แล้วก็ไปล้างออกนะคะ ก็คือยังไงขอให้ได้ใช้ แต่ว่าไม่ต้องนวดทุกวันก็ได้นะคะ ก็เพราะว่าเดี๋ยวนี้ช่วงนี้มลภาวะเขาเยอะเนาะ ถ้าหากว่าเราไม่ดีท็อกซ์นะคะ อย่างน้อยถ้าเราพอกน้ำนมนะคะ ลงไปนะคะ มันก็จะได้ไปดูดซับสิ่งอุดตันในรูขุมขนได้บ้างนะคะ พอเราล้างด้วยเจลล้างหน้านะคะ แล้วก็ได้มาเช็ดด้วยเซรั่มนะคะ แล้วก็ทาครีมบัวหิมะใยไหมก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่สำหรับคนที่บอกว่าเฮ้ยยังไม่มั่นใจนะ ยังไม่เคยใช้เลยนะคะ จะอยากทดลองสัก1ตัวก่อนนะคะ ว่าแพ้ไหมดีไหมนะคะ เห็นผลเปลี่ยนแปลงไหมนะคะ อยากจะแนะนำว่า อยากให้ลองใช้ตัวครีมน้ำนมก่อนนะ เพราะว่าโดยปกติทุกคนอาจจะมีครีมบำรุงที่มันดีๆอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่าอาจจะใช้แล้วก็เฉยๆ หรือว่าแบบ รู้สึกว่าเหมือนแบบไม่ค่อยเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถ้าหากว่าอยากจะลองก็จะแนะนำว่าครีมบัวหิมะ ครีมน้ำนมบัวหิมะค่ะ ตัวที่พอกไปอะค่ะ แล้วก็เกลี่ยๆออกให้มันหลุดเนี่ย ตัวเนี้ยจะช่วยนะคะ ช่วยดีท็อกซ์ผิว พอเวลาทาครีมบำรุงมันก็จะได้ซึมมากขึ้นนะคะ ทำงานได้ดีขึ้นเนาะ แต่ถึงไม่มีเวลาก็ขอให้พอกนะคะ ทิ้งไว้สัก 5 นาทีนะคะ 10 นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยไปล้างออกตามปกตินะคะ ก็แบบนี้ง่ายๆเลยค่ะ ถ้าไม่มีเวลานวดนะ ยังไงก็ขอให้พอกนะคะ ขอบคุณค่ะ